แม่ค้าพ่อค้าหลอก
หลอก
ผู้บริโภคขนาดไหน
ครับในหมูยอนะครับ
นี่ใส่ไว้เพื่ออะไรเพื่อกันกลิ่นเหรอหรือเพื่อกันอะไร
กันกลีนมันต้องห่อเยอะๆอย่างนี้แหละ
เหรอ
ครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่มันต้องห่อเยอะๆ เพื่อที่จะป้องกัน ความ
ไม่เคยเห็นสังฆทานเหรอ
เสียหาย
นะ
ไม่เคยเห็นสังฆทานเหรอ
นะครับเป็นภาพหมูยอนั่นเป็นหมูยอนะทีนี้เนื้อหมูยอจริงๆก็จะอยู่ในใบตองหนาๆนะ
นี่เหลือได้แค่นี้ครับ
อันนี้สามารถกินได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นหมูยอที่นึ่งมาแล้วนะ
ใช่เหรอ กินได้เลยเหรอ
กินได้เลยครับไม่ต้องเอาไปทอดอีกก็ได้
แน่ใจนะ
นะ อันนี้เมนูแรกนะครับ ส่วนเมนูที่สองของเรานั้นก็คือเนี่ย มะม่วงดิบ
ทีนี้แบบนี้ว่าครับ
แล้วก็นี่เป็นเมนูหลักของเราเลยนะครับวันนี้เราจะมา ทำ ปลากระป๋อง ทรงเครื่อง ยำปลากระป๋องนะครับ อันนี้ผมก็
แล้วไม่ใช่เติมตอน
ผ่า
ต้องทอดบ่นี่
เอาวันไหน
ไม่ต้องทอดหรอกอาจารย์ อันนี้ก็ปลากระป๋อง3 กระป๋องนะครับ
ไม่เคยใช้อะไรหรือเปล่าล่ะใช้เน็ตเปิดเน็ตเปิดอะไรหรือเปล่า
แล้วก็ใส่ พริกผงลงไปนะครับวันนี้เราก็จะมานี่นะครับ อย่างต่อมาเราก็จะมาทำ
กินดูติดต่อยังบอกแม่เหรอ
เตรียม หอมแดงนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวรอมีดก่อนนะครับเพราะมีดเมียนเดียว
เฮ้ยอีโต
โอ้ยมีดอีโต้10 บาทหนึ่งจาน ครับ นี่กำลัง
ปอกเปลือกก่อนสิ
หั่นหมูยอนะครับ หั่นหมูยอ
เสร็จแล้ว
เราจะ <laughs> มาทำ ยำปลากระป๋องนะครับให้ปอกอันนี้ก่อน ปอกหอมแดงนะครับ แล้วก็ซอย หอมแดง น้ำมันกระเด็นบ่จ้ะ
อ๋อมันคือสเต็ปครับ
บ่แม่นพอคู่
มันคือ
ใส่เกลือแล้ว
หัวปลาแล้วตัวนี้บ่แม่นตัว
มันเป็นสเต็ปเขาเรียกว่านี่แหละพ่อครัวหัวขวน
มีได้เสด็จ
ที่มาของคำว่าสเต็ป
ครับ อันนี้ใช้ประมาณเท่าไหร่จาน
โอ้ใส่โลดหาหัวสิบหัวได้หมด
10 หัวเลยหรือ
มันกินหลายดี
แก้ อันนี้แก้โควิดได้ด้วยนะครับ
เป็นหวัด
ตอนนี้คนขายก็กำลัง ติดโควิดแล้ว
<laughs> เขาเล่าลือกันนะอาจจะไม่ใช่นะพูดมั่วไปกันนะ แต่ว่าก็ แก้หวัดได้นะแก้หวัดเพราะว่ามัน มีความ หืนนะครับ
หืนหรือหืน
หืน นี่นะครับ
ใส่บักนาวพร้อม
มีบักนาวหน่อยหนึ่งนี่มะนาวของเรานะ
โอ้
มะนาวเหี่ยวๆแห้งๆแต่ก็สามารถใช้ได้อยู่ในช่วงวิกฤตโควิดอย่างนี้นะครับก็ อะไรก็มีคุณค่าทั้งหมด นี่นะครับ วันนี้ มีอาหารหลายอย่าง
กินอาหารทะเลครับกินอาหารทะเลครับ ปลาซาดีนปลาหมึกนี่โอ้โห ปลาซาดีนปลาหมึก
ปลาสลิดเนี่ย อาหารทะเล
เอ้าแม่นตัวเนาะ
แมน
ปลาซาดีนสับพ่อแม่ ปลาลาบ
ปลาสลิดในซอสมะเขือเทศ
ปลาสับปรุงรสโอ้ตอนแรกนึกว่าเป็นนั่น
เป็นหอยแครงบ่เอาหอยลาย หอยลาย ทอดว่ะจ๊ะ
หมูยอทอดวะหมูยอ
บ่ทอดอาจารย์เอาสิละ
ทอด
ทอดวะ
ฮะ
ลองกินอยากกินทอดวะ
อันนี้ก็แซ่บแล้วอีหลี
หรือลองกินแบบไม่ทอดก็ได้ลองกินอาหารหลายๆสไตล์
อะไรหลายสไตล์นะอาจารย์เราบ่มั่นใจนะว่ากินได้หรือเปล่า
ขนาดบักม่วงกันนะก็ยังกินดิบอยู่
เนาะบักม่วงก็ยังกินดิบเลยเห็นเอาไปทอดเลย
บะม่วงยังกินดิบเลย
บักม่วง นะครับ
โอ้เพิ่นนั่นเอาเปลือกออกแน่น่ะ
จานนี้มันอร่อยกับเปลือกนี่แหละ
โอ้ยมันบ่คือแล้วบ่เปลือกออกล่ะ
ขอคั่วเนาะ ขอคั่วหัว <laughs> บอกคั่วหัวปลา
พ่อครัวหัวขวน
อันนี้นะครับเอาอีกอันนึงแล้วกัน ให้หมดเลย
เอาสิล่นถ้วยแล้วเอา
บ่เป็นหยัง
ถ้วยน้อยโพด
กินหลายคนเนาะมันก็ ไม่สิบ่พอ แค่อาจารย์บีพงผู้เดียวก็หมดแล้ว เรากิน
อืม
แป๊บเดียวก็หมด
อืม
กินหลายพร้อมจ้ะเนอะ
อืม แบบว่ามันห้างน้ำหมูแล้ว
<laughs> อีหยังก็ว่าเฮ็ด ถ้ากินอย่างเดียวไม่ได้กินหลายอีก เป็นตาหน่าย นี่ครับ
เราก็พักยังเขามาใส่
เอานะครับอันนี้
โหระพา ฮะ
เรียบร้อยแล้วนะครับ
สาหร่ายโหระพานะ
ใส่อะไรกัน
ครับ
ใส่ไปเลยเนาะ
ใส่โหลดแล้ว
บืบ
โอ้ยตักกับหกอีก
เอา
ยังมีหน่อยๆอยู่
พอคั่วเนาะ MasterChef Thailand
เจ้าของร้านตีตายเลยเฮ็ดแน่เลย
ซีซั่น10
เครื่องปรุงหกเหี้ยหมดเลย
นะครับใส่ลงไป อันนี้ทำใส่ไปอีก <laughs> อันนี้ก็ตามด้วย
เอาปาดลงมา
มะนาว น้ำเยอะ โอ้
ปาดแนวเนี่ย
ไม่ใช่บ่
แนวตั้งบ่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เออนั่นน่ะ
อ๋อ
ได้เพียงเดียวนะ
โอ้สิบาทมือนี่ มันแข็งกระด้างมากเลยนะเป็นมะนาวที่เก็บมา หลายปีแล้วนะ เพิ่งเอามาใช้งานนะครับ
นี่น้ำบ่นั่น
โอ้โหนี่เละมาแล้ว จะมีน้ำบ่จัก อันแรกก็ต้องเอาเม็ดออกก่อน
ใส่น้ำส้มใส่นะนี่นะสม
บะมี่ไม่แต่น้ำปลาแล้วก็ บีบมะนาวลงไปนะครับ
ตัวอย่างที่ถูกต้องจาก
โอ้โห
ดู ตัวอย่างจากผู้ช่วยครู
ใครลืมนาฬิกาไว้ที่ห้องน้ำบ้านเขียวเรามีใครลืมนาฬิกาไหม
ไม่ ผู้ใด
ลืม นาฬิกา
ดีกาเลยนะ
แล้วเนี่ยการน้อมว่าไปยงไหมสีดำครับ
บอนะผมบอกเคยมีดีกาอย่างเลย
นาฬิกา
มาติกา
นาฬิกา
โอ้นาฬิกาลืมโอ้ลีผม
นาฬิกา ลืมวะ
แมนลืม
น่ะ แต่ไม่ใช่ว่าอยู่ที่ห้องน้ำ
โอ้ของประโยงครับอาจารย์ตอบให้แน่ ของประโยง เก็บไว้ให้แน่
ของยังประโยคครับ
เอายอดสอมีบ่เนี่ย
ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับเมื่อกี้โทรศัพท์
ยอดสอพ่อ
ตกลงมา
จตุรงค์ทองอิน นี่ร้อยเอกถนอมชัยสุทธิแสน
กระเด็นกระดอนไปหมดนะครับ
อนุศาสตร์กรมทหารพรานที่49
มานะครับ ก็เอา
ไปตรวจโควิดอยู่ไหมนี่ เอาไปตรวจ นี่ก็ คัดกรองโรคมาลาเรีย
โอเคนะครับได้แล้ว ต่อไปเราก็ใส่ น้ำปลานะจ๊ะเนาะใส่น้ำปลาไหม
จีช็อตเหรอจีช็อตราคา 20,000
คนเข้ากันครับ
หยิบไม่ได้กลัว บอกคืนมิสกี
ก็ จำกัดนะครับไม่ค่อยมีอะไรทำ ไม่ค่อยมีเครื่อง นะครับมีปลากระป๋องมีพริกแล้วก็ หอมแดงซอย บีบน้ำมะนาวไปหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่
อยู่ไหนกลับบ้านได้แล้ว
น้ำปลานะครับ
มากินยำปลากระป๋อง
นิดเดียวนะครับไม่ใส่เยอะ
พ่อครัวหัวป่านี่
ใส่นิดเดียว เดี๋ยวจะเค็มเกินไปนะเพราะมันมีความเค็มอยู่แล้ว
เกือบใส่โทรศัพท์มือถือไปด้วย
ใส่ไปแล้วกระเด็นออก ไม่มีผักชีโรยไม่มีผักชีฝรั่ง ไม่มีต้นหอมเนาะ รสชาติ เหมือนไม่ได้ปรุงเลย
โอ้ยนี่ไปเอาภาพเอาตอนเขาร้องเพลงกันบนเวทีมาดิว่าโอ้ว่า
โอเค
คุณชาติเห็นบ่ได้เลยนี่ คุณชาติร้องเพลงปลดหมด
กับผู้ค่าเราพาไป
นะ
เอากับที่งาน ก่อนเราพาเข้าไปนะ
ว่าเพิ่นยังผิดพร้อมนะเพิ่นยังผิด
ยุคนั้นแหละ
ชดเชยด้วยครับว่าซั่นว่า เนี่ยของเราเน่าไง โอ้ยนี่มันเน่าตั้งแต่ต้นแล้วนี่เบิ่งเนี่ย มันเป็นที่ต้นแล้วมัน
เอามันทำ
แห้งกินข้างในแล้ว
มันกินแค่เกิดมันแข็ง
เอาเราอยู่ใส่จาน
ไป
ตัก
โอ้ย
นะครับสำหรับวันนี้ก็มี เมนู ทั้งหมด นะครับ นี่เลยครับมียำปลากระป๋อง
ข่าวลือถ้าไม่เป็นจริงก็แปลงเป็นคำสาปแช่งแล้วกันครับ
นี่ ปลากระป๋องนะครับแล้วก็มีนี่เลยครับ ปลาหมึกนะครับปลาหมึกทอด
รองศาสตราจารย์ดร.ยุติ
มีปลากระป๋อง
ใหม่คณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา
สับนะครับมี
ม.
หมูยอ
ธรรมศาสตร์
ครับอันนี้คืออาหารของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปดู
ตลาดเลย
ข้าวของเรา
ไปย่างอะไรเนี่ย
พอเลยเนี่ย
โอ้เนี่ยครับ
เร็วเร็วไอ้รถมันมาจากไหนรถมันแล่นไปจอดตรงไหน
ข้าวก็พร้อมแล้วนะครับสุกแล้วนะครับใช้ได้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
ไอ้สัตว์กับข้าวมาแล้วครับเลย
อ๋อไม่รู้ดิ
โอ้ไม่บอกมันโบมันแล่นไปตอนแรง ย่ำปรับของใส่โทรศัพท์
เยี่ยมเลย